วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองสำหรับยูกิแล้วนะคะเธอก็ถือได้ว่าตอนนี้ก็คือเดินสายออกงานนะคะในหลายๆจังหวัดจริงๆแฟนๆนะคะก็ได้แต่ติดตามแล้วก็สนับสนุนนะคะผลงานของยูกิกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ได้มีการอัปเดตนะคะคิวงานของยูกิกันเนี่ยออกมาอยู่ตลอดแล้วเธอเองนะคะก็มักจะมีการพูดถึงนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆอยู่เสมอเลยที่ได้มีการติดตามแล้วก็สนับสนุนเธอโดยงานในวันที่ 15 เนี่ยนะคะเธอก็ได้มีการอัปเดตว่าจะมีการไปทำการแสดงอยู่ที่งานศาลเจ้าพ่อปุนเก้ากงมาอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเนี่ยจะได้เห็นยูกินะคะไปทำการแสดงเพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่าคิวงานของเธอเนี่ยก็คือแน่นจริงๆนะคะแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างมีการติดตามนะคะแล้วก็สนับสนุนผลงานของยูกิกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะเราก็ได้มีการเห็นกันนะคะแฟนๆก็ต่างสนับสนุนนะคะแล้วก็ติดตามนะคะผลงานของยูกิกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะผลงานของเธอเนี่ยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ครั้งนี้เองนะคะยูกิเธอก็ได้มีการออกมาอัปเดตนั่นเองนะคะแล้วก็งานที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ายูกิก็เคยได้มีการไปร่วมงานแล้วก็ร้องอยู่บนเวทีเดียวกันนะคะกับทางพี่ลำไยไหทองคำนั่นเองนะคะซึ่งเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์เหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือดีใจมากๆถึงกับพูดไม่ออกเลยที่ได้มีการขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเดียวกันกับพี่ลำไยไหทองคำนะคะเธอเนี่ยก็ปลาบปลื้มมากๆเลยก็ถือได้ว่าเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งของเธอนะคะที่เธอเนี่ยชื่นชอบนั่นเองนะคะเราก็ได้เห็นถึงความสามารถของเธอนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองจริงๆนะคะก็ถือได้ว่าที่ผ่านมานะคะเราก็ได้เห็นนะคะถึงความน่ารักแล้วบนเวทีนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าแฟนๆเนี่ยต่างพูดถึงกันเยอะมากๆเกี่ยวกับความน่ารักความ friendly นะคะของพี่ลำไยไหทองคำที่มีต่อยูกินั่นเองนะคะเพราะว่าพี่ลำไยเองก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เอ็นดูยูกินะคะด้วยความที่เธอเนี่ยอายุยังน้อยก็คืออายุเพียง 15 ปีเท่านั้นแต่ว่าพี่ลำไยนะคะก็เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็พอทั้งสองคนนี้เนี่ยอยู่บนเวทีด้วยกันนะคะแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้มีการร้องเพลงอยู่บนเวทีด้วยกันนะคะก็ถือได้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเข้ากันมากๆเลยนะคะแล้วก็ทำการแสดงเนี่ยได้อย่างราบรื่นนะคะแล้วก็ entertain คนดูทำให้ผลงานเนี่ยออกมาได้ดีจริงๆก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นถึงแรงสนับสนุนของแฟนๆนะคะแล้วก็เห็นถึงความน่ารักของพี่ลำไยไหทองคำด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าก็มีเบื้องหลังออกมาทั้งมีการไปทานข้าวด้วยกันมีการถ่ายรูปยูกินะคะก็ได้มีการถ่ายพี่ลำไยเนี่ยลงบนสตอรี่นะคะหรือว่าจะเป็นลงบน TikTok ด้วยก็ถือได้ว่าน่ารักมากๆเรานะคะก็ได้เห็นถึงความน่ารักกันนะคะของมิตรภาพนะคะระหว่างพี่ลำไยไหทองคำแล้วก็ยูกิเพ็ญผกานะคะแล้วยูกิเองเธอก็ได้บอกเหมือนกันว่าเธอเนี่ยก็เกรงๆอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับพี่ลำไยนั่นเองนะคะก็เลยตื่นเต้นมากๆแต่ว่าก็สามารถแบบทำผลงานบนเวทีออกมาได้ดีด้วยความตั้งใจแล้วก็สนุกสนานไปกับบนเวทีแล้วก็แฟนๆนั่นเองนะคะงานนั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่แฟนๆเนี่ยต่างพูดถึงแล้วก็ประทับใจแล้วก็ยังได้เห็นถึงความน่ารักนะคะที่พี่ลำไยไหทองคำเนี่ยเอ็นดูยูกิเพ็ญผกานั่นเอง ยังไงนะคะเราก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานคู่ของทั้งคู่เนี่ยทั้งลำไยไหทองคำแล้วก็ยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเนี่ยอีกในหลายๆผลงานเลยยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็สนับสนุนผลงานนะคะของทั้งคู่นะคะออกไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตกันและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ